อ่านตามครูนะครับ อ่านเสริม เพลงพวงมาลัย เอ้อระเหยลอยมา ยกมือวันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้คุณพระรัตนตรัย และเทพไทยอันมีฤทธิ์ ไหว้คุณบิดรมารดา ที่เลี้ยงลูกมา รอดชีวิต ทั้งคุณครูบาอาจารย์ ให้ความชำนาญรุ่งเรืองวิทย์ ฉันจะว่าเพลงพวงมาลัย ขอจงกล่าวได้ สมดังจิต พ่อช่อมะกอก พ่อดอกมะขวิด ขออย่าได้ติดขัดเอ่ย บทชาย เอ้อระเหยลอยมา ขอถามว่าเพลงพวงมาลัย แต่แรกเริ่มเดิมที เพลงเกิดมีขึ้นที่ไหน ร้องใน ฤดูเทศกาล หรือพิธีงานอย่างใด เจ้าช่อมะม่วง พวงมาลัย ขอจงแก้ไข หน่อยเอย บทหญิง เอ้อระเหย ลอยไป เพลงพวงมาลัย นั้นหรือจ๋า ทราบว่า แรกเกิดที่เพชรบุรี การลอยอัคคีในคงคา เพ็ญเดือนสิบสอง ลอยกระทง บูชาองค์พระศาสดา ผ้าป่ากฐิน และตรุษสงกรานต์ หรือคราวมีงาน ในท้องนา เจ้าช่อมะกอก เจ้าดอกจำปา ร้องเล่นกันมา นานเอ่ย สภาวัฒนธรรมแห่งชาติ อ่านหน้าต่อไปนะครับ